สูงส่ำใดกะลงต่ำได้ ดังส่ำใดกะดับได้ เกิดแล้วกะมีตาย หามีสิ่งใดที่เที่ยงแท้ อย่าประมาทในบุญ มีโอกาสให้หมั่นเฮ็ด มีแต่บุญสิมาหนุนยามตก มีแต่บุญสิมายกในยามต่ำ มีแต่บุญสิมาค้ำในยามลง จงหมั่นเฮ็ดไว้ทั้งยามดีและยามทุกข์ วิวรธรรม เจ้าหัวป่ายอดแก้ว ญาคูวัดป่า สาธุ สาธุ สาธุ